สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา แนะนำวิธี การวิเคราะห์กราฟ ของผมนะครับ ก่อนที่ผมจะเข้า buy คู่ GBPAUD นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ไปดูกราฟที่มันใหญ่ก่อนนะครับ ไปดูกราฟมันก่อนครับกราฟมันก็ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรบ่งบอกว่า จะไปทางไหน แต่ว่าดู ดู ดูตอนนี้นะครับ กราฟ เหมือนรูปทรงที่จะเป็นแท่ง bullish pin bar นะครับ แต่ว่ามันก็อยู่ใกล้ๆกับ ยอดของกราฟกราฟมันนะครับ ถ้ามันจบอย่างนี้ครับเดือนหน้าเขาก็อาจจะขึ้นต่อนะครับ ไปดูกราฟ week ครับ กราฟ week เราก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นตำแหน่ง low นะครับตำแหน่ง low ที่เขาทดสอบนะครับ บริเวณนี้สามอาทิตย์นะครับ หนึ่งสองสามนะครับ อันนี้เป็นอาทิตย์ที่สามนะครับ เปิดมาเขาก็ขึ้นเลยนะครับ ไปดูกราฟ day นะครับ กราฟ day เราก็จะเห็นว่าตรงนี้ครับ ที่ผมแรงเงาเนี่ย มันก็เหมือนเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งนะครับ ครับ เขาทดสอบบ่อยมากแล้ว ตรงที่เขาทดสอบมันจะเป็นเหมือนแท่งหางยาวนะ เหมือนจะเป็นแท่งหางยาวทั้งหมดเลย นะครับ นะครับ สามแท่งนะครับ นะเปิดมาวันจันทร์ เขาก็ลงมาทดสอบเราก็ขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็น เป็นจุดสังเกตนะครับว่าตรงนี้เป็นแนวรับที่แข็งแกร่งนะครับ ต่อไปไปดู เอช สี่ นะครับ ว่า เอช สี่ ก็เป็นยังไง ไปดู เอช สี่ เอช สี่ ก็ เนี่ยครับที่เขาทดสอบนะครับ ผม ก็ย่อย time frame ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อหาจังหวะเข้าเทรดที่สวยงามนะครับต่อไปไปดู เอช หนึ่ง นะครับ อ่า เอช หนึ่ง ตัวนี้เราก็จะเห็นว่ามัน เหมือนเกิดแท่งกลืนกินนะครับกลืนกินที่ เอช หนึ่ง นะครับ อ่าแท่งนี้นะครับ คู่นี้นะครับเป็น เกิดแท่งกลืนกินนะครับ ตรงนี้มันก็เป็นเหมือนเป็นแนวรับนะครับแนวรับที่แข็งแกร่งตั้งแต่กราฟดีนะครับนะครับ เขาอยู่ในโซนนะอยู่ในโซนที่เป็นแนวรับ แล้วก็เกิดแท่งเหมือนแท่งกลับตัวนะครับ นะครับตรงนี้แรงเงา เอช สี่ นะครับ นะพอเราไปดู เอช หนึ่ง นะครับ เราก็เห็นว่ามันเกิดแท่งกลืนกิน ใน ในแนวรับนะครับ ผมก็เลยเข้า buy นะตรงนี้ก็บวกประมาณ เจ็ดแปดร้อย จุดแล้วมั้งครับ ตอนนี้ก็ประมาณ แปดร้อย จุดนะครับ ถ้าเราดู เอช สี่ นะครับ เอช สี่ ก็ เป้าหมายก็อาจจะอยู่แถวๆนี้นะ ที พี ก็อาจจะอยู่แถวๆนี้ก็ได้น่าจะได้ประมาณพันจุดนะ ก็รอดูว่ากราฟมันจะวิ่งยังไงนะครับ ดูกราฟดีโอ้กราฟดีนี้ก็ สวยงามนะครับ เป็น ถ้าจบอย่างนี้ก็พรุ่งนี้ก็มีโอกาสขึ้นต่อนะครับ ที พี อาจจะอยู่แถวๆนี้นะครับ ประมาณ เจ็ดแปดร้อย จุด อันนี้ก็คือวิธีการ วิเคราะห์กราฟก่อนเข้าเทรดของผมนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้รูปแบบนี้บ่อยๆนะ เราก็ลองเอาไปพิจารณา ในการเอาไปประยุกต์กับความรู้ที่มีนะครับ ก็คือพยายามวิเคราะห์ time frame ใหญ่ก่อนนะครับ วิเคราะห์ก็จะวิเคราะห์ month week day นะครับ ก่อนที่จะ มาหาจังหวะเข้าเทรดที่ time frame เอช หนึ่ง เอช สี่ หรือว่า เอ็ม สามสิบ นะครับ อันนี้ก็คือ มันก็ต้องต้องฝึกเรื่อยๆนะครับ ผมก็ไม่ได้แม่น เทรดทุกครั้งกำไรทุกครั้งนะครับ แต่ว่ามันก็มีโอกาส ที่เราจะชนะ มากกว่าที่เราจะเสียนะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ